เงินบาทวันนี้แข็งค่า สามสิบหกจุดสามห้า หลังนักลงทุนต่างชาติเข้าไทยมากขึ้น วันที่ สิบสาม กันยายน นายพูนพานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนกรุงไทย Global Markets เปิดเผยว่าค่าเงินบาทเปิดเช้านี้ที่ระดับ สามสิบหกจุดสองห้า บาทต่อเหรียญสหรัฐ แข็งค่าขึ้นจากระดับปิดวันก่อนหน้าที่ระดับ สามสิบหกจุดสามหก บาทต่อเหรียญสหรัฐ โดยมองกรอบเงินบาทวันนี้คาดว่าจะอยู่ที่ระดับ สามสิบหกจุดหนึ่งห้า ถึง สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ บาทต่อเหรียญสหรัฐค่ะ ซึ่งแนวโน้มค่าเงินบาทอาจเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบไซด์เวย์แม้เงินบาทจะพอได้แรงหนุนฝั่งแข็งค่าจากการอ่อนค่าลงของเงินเหรียญสหรัฐท่ามกลางภาวะเปิดรับความเสี่ยงของตลาดและมุมมองของผู้เล่นในตลาดที่ต่างคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจชะลอการเร่งขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตหลังการประชุมเดือนกันยายนได้หากเงินเฟ้อสหรัฐได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วอย่างไรก็ตามค่ะก็ควรระมัดระวังความผันผวนของตลาดเงินในช่วงที่ผู้เล่นในตลาดทยอยรับรู้รายงานเงินเฟ้อสหรัฐค่ะนอกจากนี้นะคะยังต้องติดตามทิศทางฟันฟลอหลังนักลงทุนต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อหุ้นไทยมากขึ้นซึ่งหากนักลงทุนต่างชาติกลับมาทยอยซื้อหุ้นไทยสุทธิรวมถึงกลับมาซื้อบอนด์ไทยโดยเฉพาะบอนด์ระยะยาวหลังจากที่บอนด์ยิลด์ได้ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรก็อาจจะช่วยหนุนการแข็งค่าของเงินบาทได้บ้างค่ะทั้งนี้แนวรับสำคัญของเงินบาทจะอยู่ในช่วง สามสิบหกจุดสองศูนย์ บาทต่อเหรียญสหรัฐและแนวถัดไปที่ระดับ สามสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อเหรียญสหรัฐซึ่งเป็นโซนราคาที่คาดว่าบรรดาผู้นำเข้าทยอยเข้ามาซื้อสกุลเงินเหรียญสหรัฐหรือสกุลเงินต่างประเทศพอสมควรขณะที่แนวต้านของเงินบาทอาจอยู่ในช่วง สามสิบหกจุดห้า บาทต่อเหรียญสหรัฐเนื่องจากผู้ส่งออกจำนวนมากอาจรอทยอยขายเงินเหรียญสหรัฐในระดับดังกล่าวหากเงินบาทมีการอ่อนค่าลงบ้างในช่วงนี้ค่ะ